สวัสดีครับ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามทุกคน ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อน ครูชื่อสิบเอกเฉลิมชัยตาทองคำ ตำแหน่งเสมียนส่วนการศึกษา ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่สามสิบสาม สำหรับในวันนี้ครูจะมาทำการสอนในวิชาพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยสำหรับนักศึกษาวิชาชั้น นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามทุกคน ก่อนอื่นครูจะให้พวกเราดูภาพตัวอย่างกิจวัตรประจำวันของเราก่อนนะครับ เช่น ตื่นเช้าขึ้นมาเราทำอะไรบ้าง เราอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัวไปทำงาน ไปโรงเรียน ทำกิจวัตรประจำวันทั่วไป เสร็จแล้วพอตกตกตอนเย็นเรากลับมาทำกับข้าว รับประทานอาหารร่วมกันทั้งครอบครัว เห็นไหมครับว่าเป็นภาพที่มีความสุข เป็นภาพที่ดีในสังคมไทยนะครับ ดังนั้นเราทุกคนต้องคิดเสมอว่าการที่เราจะมีชีวิตที่ดีนั้นล้วนแต่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ถ้าหากว่าในสังคมในประเทศของเรามีการเมืองที่ดี การใช้ชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วย <coughs> เพราะฉะนั้นเราทุกคนต่างมีส่วนร่วมในทางการเมืองกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กในวัยเรียน ผู้ใหญ่วัยทำงาน หรือแม้แต่คนชราที่อยู่กับบ้าน ล้วนแต่มีส่วนร่วมในทางการเมืองกันทั้งนั้นนะครับ ต่อไปครูจะอธิบายคำว่า <coughs> ประชาชนนะครับ กับคำว่าพลเมือง ประชาชนนั้นหมายถึงบุคคลทั่วๆไปในสังคมของเรา ตั้งแต่เด็ก จนถึงคนชรา ส่วนคำว่าพลเมืองนั้น หมายถึงกำลังของชาติบ้านเมือง ซึ่งมาจากประชาชนที่มีจิตสำนึกสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ และปกป้องคุ้มครองสิทธิของตนเองและผู้อื่น ต่อไปนะครับ ลักษณะ <coughs> ครูจะพูดถึงลักษณะของพลเมืองพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ตามคำนิยามของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ สามารถแบ่งออกได้เป็นเก้าลักษณะคือ หนึ่ง มีการใช้ชีวิตโดยสันติวิธี สอง มีสิทธิเสรีภาพ มีความรับผิดชอบ สาม มีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมทางการเมือง สี่ เคารพความเสมอภาคยุติธรรม ห้า รู้สังคมรู้ทันโลก หก ถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก เจ็ด คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล แปด ยึดหลักนิติรัฐ เก้า เข้าเข้าใจสิทธิมนุษยชน และต่อไปลักษณะของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ตามคำนิยามของสำนักงานเลขาธิการสมาสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สามารถออกแบ่งออกได้เป็นหกลักษณะคือ หนึ่ง เคารพในความแตกต่าง สอง เคารพเคารพในหลักความเสมอภาค สาม รับผิดชอบตนเองและพึ่งตนเองตนเองได้ สี่ รับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม ห้า เคารพในกติกา หก เคารพสิทธิของผู้อื่น คุณลักษณะของพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตยสามารถ สรุปเป็นหลักการพื้นฐานของความเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตยได้ออกเป็นสามหลักง่ายๆดังนี้นะครับหนึ่งเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สองเคารพสิทธิเสรีภาพและกฎกติกาของสังคมสาม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและต่อผู้อื่นต่อสังคมและประเทศชาติ สังคมของ <coughs> สังคมไทยของเรานั้น จำเป็นต้องเรียนรู้และสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองแบบประชาธิปไตยจึงสามารถสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยได้สำเร็จ และในการสร้างวัฒนธรรมการเมือง ประชาธิปไตยนั้นจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างเช่น หนึ่ง เข้าใจอำนาจอธิป เข้าใจอำนาจคำว่าอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับ ต่อไป สองเข้าใจหลักสิทธิเสรีภาพสามเข้าใจหลักความเสมอภาคสี่หลักพลดอนภาพห้าหลักเหตุผลหกหลักธรรมาภิบาลเจ็ด ความเป็นราชอาณาจักร และต่อไปคือแนวทางการสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยการเริ่มจากการพัฒนาตนเองเป็นอันดับแรกเราจึงจะสามารถพัฒนาตนเองได้ โดยการมีความคิดที่เริ่มในสิ่ง ที่ดี นะครับ มีร่างกายร่างกายจิตใจสมบูรณ์มีสติปัญญามีวิสัยทัศน์ มีความกตัญญูกตเวทีมีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม นะครับ <coughs> ต่อไปคือแนวทาง นะครับการสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยโดยการเริ่มจากการพัฒนาตนเองเป็นอันดับอันดับแรก เราจะสามารถพัฒนาตนเองได้โดยการมีความคิดที่เริ่มใน ทำในสิ่งที่ดี สอง เมื่อเราพัฒนาตนเองแล้วต่อไปเราจะต้องร่วมกันพัฒนาในทุกๆองค์กรทุกๆสถาบันไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษา สถาบันศาสนา รวมทั้งสื่อมวลชน กฎหมายกฎระเบียบและรวมถึงรัฐบาลนะครับ นักศึกษาเห็นไหมครับว่าตามมาตราสามของวัฒนธรรมเอ่อวัฒ รัฐธรรมนูญไทย นักศึกษาเห็นไหมครับว่าตามมาตราสามของรัฐธรรมนูญไทยหมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน ซึ่งประชาชนสามารถใช้อำนาจอธิปไตยได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งหมายความว่าการใช้อำนาจอธิปไตยหรือที่เรียกว่าการเมืองภาคพลเมือง หรือการเมืองภาคประชาชนนั้น อีกจุดเอาใหม่ นักศึกษาวิชาทหารเห็นไหมครับว่าตามมาตราสามของรัฐธรรมนูญไทยหมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ซึ่งประชาชนสามารถใช้อำนาจอธิปไตยได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งก็คือการใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงหรือที่เรียกว่าการเมืองภาคพลเมืองหรือภาคประชาชนนั้น ก็คือ หนึ่ง การใช้อำนาจทางตรงด้วยตนเองเช่นการพูดการเขียนการแสดงความคิดเห็น สอง การใช้อำนาจทางตรงร่วมกับผู้อื่นเช่นการร่วมเวทีประชาคม การชุมนุมประท้วงโดยสงบปราศจากอาวุธ สำหรับการใช้อำนาจอธิปไตยทาง อ้อมหรือการเมืองภาค ตัวแทนได้แก่การเลือกตั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นเพื่อทำหน้าที่แทนประชาชนนั่นเองเห็นไหมครับตามภาพตัวอย่างที่ครูแสดงให้ดู ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงการเลือกตั้งนั้นมีหลักการที่เป็นสากลดังนี้ หลักการการเลือกตั้งจะต้องมีความเป็นอิสระแห่งการเลือกตั้งนะครับ หลักการเลือกตั้ง ต้องมีกำหนดตามกำหนดระยะเวลาเป็นการเลือกตั้งที่ยุติธรรม มีหลักการใช้สิทธิ์ เลือกตั้งเป็นการทั่วไป มีหลักความเสมอภาคการเลือกตั้งต้องเป็นความลับ ต่อไปนะครับความสำคัญของการเลือกตั้งมีอะไรบ้าง หมายถึง คือการที่ประชาชนสามารถใช้อำนาจผ่านการเลือกตั้งได้ มีการควบคุมผู้แทนให้มีความรับผิดชอบต่อประชาชน ประชาชนมอบความ ไว้วางใจให้ตัวแทนใช้อำนาจอธิปไตยแทนตน ส่งเสริมประชาชนให้มีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น แล้วก็ ช่วยลดคลายความตึงเครียดขจัดความขัดแย้งในสังคมนะครับ สิทธิในการเลือกตั้ง การเลือกตั้งจะเป็นการสะท้อนการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นการมอบอำนาจอธิปไตยหรือสิทธิของตนผ่านตัวแทนในฐานะสมาชิกของสังคมนั้น <coughs> แต่ในทางปฏิบัติ แม้ว่าในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมีรากฐานมั่นคงก็ยังไม่ไม่อาจให้ประชาชนทุกคนในประเทศใช้สิทธินี้ได้ บุคคลหลายประเภทอาจจะต้องถูกจำกัดสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้งเช่นเด็กคนต่างด้าว ผู้ที่ต้องโทษจำคุกผู้วิกลจริต ในขณะเดียวกันผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งก็จะต้องมีคุณสมบัติเฉพาะเช่นสัญชาติอายุภูมิลำเนาการมีชื่ออยู่ในทะเบียนเป็นต้น พูดถึงอำนาจหน้าที่ของ กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีอะไรบ้าง ก็คือจัดการเลือกตั้งสส หรือสท หรือผท เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> สำหรับอำนาจหน้าที่ของกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีอะไรบ้างนะครับ คือสามารถจัดการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสสหรือสมาชิก เอาใหม่เอาใหม่ สำหรับอำนาจหน้าที่ ของกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีอะไรบ้าง คือสามารถจัดการเลือกตั้งสสหรือสทหรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นหรือการเลือกตั้งสวหรือการออกเสียงประชามติ ให้เกิดความสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม ต่อไปนะครับสามารถสั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกตั้ง การเลือกหรือออกเสียงประชามติ และสามารถระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครชั่วคราว ต่อไปสามารถดูแลการดำเนินงานของพรรคการเมือง และมีหน้าที่อำนาจอื่นตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย กำหนด การเตรียมตัวไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับเราสามารถดูได้จากประกาศข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ไม่เอาไม่เอาเอาใหม่ ต่อไปสำหรับ การเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งของพวกเรานะครับ ต่อไปสำหรับการเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งของประชาชน สามารถทำยังไงได้บ้าง ต่อไปการเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งคือสามารถติดตามประกาศข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งสองศึกษาว่าตนมีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ สามศึกษาประวัติและนโยบายของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ลองดูว่าเขาดีไหม สามารถมาทำคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองได้ไหมนะครับ สี่ตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในกรณีหากพบว่าไม่มีชื่อให้แจ้งในอำเภอหรือในทะเบียนท้องถิ่นเพื่อขอเพิ่มชื่อ หรือหากพบว่าชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์ในบัญชีรายชื่อ หรือหากพบชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์ในบัญชีรายชื่อให้เราแจ้งขอถอนชื่อออกนะครับ ห้า เตรียมเตรียมหลักฐานเช่นบัตรประชาชนหรือหลักฐานที่ราชการออกให้มีรูปถ่ายและหมายเลขประจำตัวประชาชน หก ศึกษาขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง เจ็ด มีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง ต่อไปตามภาพการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการเลือกตั้งนั้น <coughs> เราจะเห็นได้ว่าทุกคนในสังคมในประเทศของเราล้วนแต่มีส่วนร่วมในทางการเมือง นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนองค์กรเอกชน กกต.หรือกรรมการเลือกตั้งเนี่ยหรือแม้แต่พรรคการเมืองแต่ละส่วนล้วนจะมีความสัมพันธ์กันทั้งนั้น ต่อไปครูจะให้คำนิยาม นะครับของคำว่าสิทธิ์หรือสิทธิ ซึ่งหมายความว่าผลประโยชน์หรืออำนาจอันชอบธรรมที่กฎหมายรับรอง คุ้มครองให้มีทั้งสิทธิเอกชนหรือสิทธิส่วนบุคคลและสิทธิมหาชนหรือสิทธิสาธารณะนะครับ และคำว่าเสรีภาพนะครับคำว่าเสรีภาพหมายถึง สิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น นะครับ ต่อไปความเสมอภาค ความเสมอภาคไม่ได้หมายถึงการที่ทุกคนได้รับทุกอย่างเท่าๆกันแต่หมายถึงว่าการที่ผู้ด้อยโอกาสจะได้รับการดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษเพื่อให้เข้าถึงสิทธิหรือได้รับโอกาสเท่าคนอื่น นะครับ สำหรับการเมืองในภาคพลเมืองนั้น หัวใจหลักของการเมืองภาคพลเมืองนั้นก็คือการมีส่วนร่วมของพวกเราทุกคน ไม่ว่า จะเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ร่วมดำเนินกิจกรรมของชุมชนการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี และปฏิบัติตนด้วยความยุติธรรม นะครับ ต่อไปจุดเด่นนะครับจุดเด่นของสังคมไทยเรา นะครับนั้นเอื้อต่อการเป็นประชาธิปไตยอย่างไรบ้าง คือบ้านเมืองของเรา มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับมีอาหารอุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย มีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับมีชาติเป็นของเราโดยไม่ต้องแย่งของใคร มีเสรีภาพในการนับถือศาสนา นะครับทั้งหมดนี้ที่ครูบรรยายจบลงไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษาได้ไม่มากก็น้อยและอย่างหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะนำความรู้ความสามารถ ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ